สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเจริญเก้า Channel หรือว่าลุงเจริญมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบของไม่เห็นตัวนะครับ เป็นรูปแบบของเล่าข่าวนะครับ ลุงเจริญเล่าข่าว <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงมงคล และ เอฟ ซี ลุงเจริญ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับนะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทนายรัชพลนะครับ ที่แถลงข่าว ไม่ใช่แถลงข่าวนะครับ ที่ว่าได้ออกคลิปมาลุงเจริญก็ขอถือขออนุญาตถือโอกาสตรงนี้นะ เพื่อจะถ่ายทอดคลิปนี้มาเป็นเสียงเพื่อจะ ถ่ายทอดต่อให้ เอฟ ซี บางท่านที่ยังไม่ได้ยังไม่รู้ทั่วถึงนะครับ ทนายรัชพลบอกว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดด้วยนะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่าลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ เตรียมที่จะเปิดบริษัทก็น่าจะมีการยื่นนะครับ ก็น่าจะมีการยื่นเอกสารแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ อันนี้ผมได้ยินข่าวมานะครับ แต่ข้อเท็จจริงยังไงไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับบริษัทกับบริษัทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นจุดเริ่มต้นของลุงพลป้าแตนนะครับ ในการประกอบธุรกิจการเปิดบริษัทนะนี่นะครับ ก็มีข้อดีอยู่หลายอย่างนะครับ เพราะว่าอันดับแรกในเรื่องภาษีนะครับ ถ้าหากลุงพลป้าแตน ไม่ได้จดทะเบียน ไม่ได้จดทะเบียนบริษัทก็จะเสียภาษีสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ล้านหนึ่งก็ สามแสนห้าหมื่น นะครับ พูดถึงนะครับล้านหนึ่งก็ สามแสนห้าหมื่น ถ้าไม่ได้จดทะเบียนภาษี แต่ถ้ามีการเปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยสูงสุดก็เสียแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับล้านหนึ่งก็เสียภาษี สองแสน นะครับ ต่างกัน แสนห้าหมื่น ครับ แสนห้าหมื่น นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะนะครับ รายรายการเสียภาษีดังนี้ ดังนั้น ในการเปิดบริษัทก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ว่าจะช่วยในการลดหย่อนภาษีให้กับลุงพลและป้าแตนได้อีกนะครับ ข้อดีประการที่สองในการเปิดบริษัทแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นบริษัทแล้วเปิดมีรายชื่อคณะกรรมการ ให้กับทุกคนรับรู้นะครับนะก็จะสามารถที่จะมีความน่าเชื่อถือนะครับ อ่าครับเวลาไปค้าขายตอนนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับ ว่าอนาคตเนี่ยถ้าหากลุงพลป้าแตนนะครับ ลุงพลป้าแตน มีกำไรเยอะนะครับ มีกำไรเยอะก็จะสามารถขยายกิจการ และอีกหน่อยก็เป็นเสี่ยนะครับ เสี่ย เสี่ยพลนะครับเสี่ยพลเขาเรียกว่าลุงพลไม่ได้นะครับต้องเป็นเสี่ยนะครับ ต้องเรียกเป็นเสี่ยพลนะครับมีกิจการ ยิ่งใหญ่นะครับการเปิดมัน มันก็สามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือได้นะครับเวลาเวลาไปติดต่อธุรกิจการค้ากับบุคคลอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะทำในนามบริษัทได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีทั้งสองประการนะครับ เปิดบริษัทนะครับข้อเสียของบริษัทก็คือ ก็มีอยู่ว่านะครับจะต้องให้คนมาทำภาษีนะทำบัญชีนะทุกเดือนทุกทุกเดือนเท่านั้นทุกเดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ในการทำบัญชีก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าหากว่า บริษัทเราขายไม่ดีนะครับขายไม่ดีก็จะโดนค่าจ้างบัญชีเนี่ยเก็บภาษีค่าจ้างการทำบัญชีเนี่ยเขาก็จะจ่ายเราก็ต้องจ่ายเขานะครับทำให้ขาดดุลขาดทุนในการทำบัญชีตรงนี้เองครับ แต่ว่าอย่างลุงพลป้าแตน ขายดีขายดิบขายดีตรงนี้นะครับถ้าทำบัญชีคงไม่น่าห่วงนะครับคงไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น่าจะมีคนดูแลมีค่าใช้จ่ายเพียงพอสำหรับการจ้างทำบัญชีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการเปิดบัญชีหรือไม่เปิดบัญชีการเปิดบัญชีหรือไม่เปิดนี้นะครับ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ การเปิดบัญชีหรือว่าการเปิดบริษัทเนี่ยครับจ้างบัญชีมันเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับประเด็นสำคัญที่ขายได้ก็คือขายให้ได้ก่อนนะครับบริษัทก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามีโอกาสขายได้หรือเปล่า อยากอย่างลุงพลป้าแตนเนี่ยขายดิบขายดีอย่างนี้ผมว่าไปเปิดไปเถอะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับอาจจะมีการขายหรือว่า มีการขายกิจการเพิ่มนะขยายกิจการเพิ่มดังนั้นนะครับการเปิดบริษัทนี้ถือว่า นะครับถือว่าเป็นบริษัทนี้ถือว่าเป็นการรองรับธุรกิจของลุงพลและป้าแตนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีการขยายกิจกรรมขยายกิจการแล้วก็ต้องมีสินค้าเพิ่มนะครับซึ่งทำให้ลุงพลป้าแตนอนาคตอนาคตร่ำรวยนะครับแน่นอนนะครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณนะ